สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ มานั่งเว้าอยู่ข้างต้นพริก เนาะบ่มีบ่อนนั่งบ่มีบ่อนอยู่มันร้อนหลาย พอดีว่าเอาอันคุณย่าเอามาอัน มารับลมชมวิวข้างนอกเนาะเราก็เลยอัดคลิปจักหน่อยเพราะว่าเนื่องจากว่าบ่ได้อัดคลิปมาเฮิงแล้วเนาะคนอัน รอก็คือสิว่าไปไสน้อเพิ่นสิว่ายังอยู่หรือว่าไปแล้วเนาะก็ยังอยู่อยู่เด้อเนาะ มาให้เบิ่งอันต้นมอนคือเก่าเนาะ มื้อที่ข้อยเก็บมื้อนั้นเด้อเนาะ เห็นบ่หลายคนก็คือสิเห็นเนาะเพราะว่ามื้อนั้นมาเก็บให้เบิ่งเนาะมื้อนี้ก็มันยังบ่สุกหลายปานใด เก็บกินคุมื้อเนาะ ส้ม ห่างหายไปนานเนาะช่วงนี้ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อเนาะ สวัสดีค่ะ เย็นไหมคะ อารมณ์ดีเนี่ย แสงแดดก็ตอบตาเนาะข้อยเลยแนมตาน้อยตาใหญ่อยู่ เห็นตัวเองอยู่ในกล่องตกใจ มื้อนี้เนาะมาอันมาให้เห็นหน้าเห็นตาซื่อๆเนาะมาทักทายสบายดีเนาะ คุณย่าเอ๊ะ แอบแนมเบิ่งแนมเบิ่ง คุณย่าว่าเฮ็ดหยังเว้าผู้เดียวก็เป็นว่ะเนาะ ได้พี่เลี้ยงพี่บาก็แบบนี้แหล้วเนาะ พี่เลี้ยงบ้าๆบอๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปเลยเนาะท่านผู้ชมพ้อกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายสบายดีมื้อนี้ก็สบายดีมื้อเดียวคือเก่าเนาะเพราะว่าข้างหนึ่งจับกล้องเดียวมันสิตีลังกาเนาะ ไปละบ๊ายบาย